สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับพวกเราจะไปเที่ยวที่ทุ่งกุลากันนะครับวันนี้มาดูกันว่าวันนี้ผมจะกระโดดน้ำหรือเปล่านะครับโปรดติดตามชมครับ ตอนนี้ครับไปกับสสจเชษนะครับ ก็เขาเป็นนักมวยแต่ก่อนนะทำไหนลองลองโชว์ให้ดูหน่อยแล้ว โอ้พอแล้วครับ
มีลำโพงยัง
ครับก็
มีลำโพงยัง
นั่นแหละ ตามนั้นเลย
มันมีลำโพงไหมเนี่ย
นี่ก็ที่ไปกันนะ
มีด้วย
นี่ก็ นักเตะทีมชาติของเรา เขาเป็นแบบนี้แหละ นะวันนี้ มาดูซิว่าวันนี้ผมจะกระโดดน้ำหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะไม่กระโดดก็ได้ อาจจะเป็นโกภพนะโกภพวันนี้เขาเล่นน้ำเก่งที่สุดแล้ว นะครับเนี่ยมาแล้วสจนะชกมวยแต่ไกลหน่อย หวีผมโชว์หน่อยแล้ว
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตีเล็กบ้านพระปืดนะครับ จะไปเที่ยวกันทุ่งกุลาครับ
ฮะ โอ้ยอดเลยสนุกไหมวันนี้
ไม่มีไม่มีอะไรจะพูดเลยครับ
วันนี้จะกระโดดน้ำไหม
จะกระโดดตีลังกาเอาสิบตลบโชว์เลยครับ
โอ้สิบตลบโชว์เลย
ใช่ครับ
โปรดติดตามเขาแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสจเชษ แค่นี้แหละไป
ครับ
ก็ครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ทุ่งกุลาแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ
ทำไงต่อวะ ไม่รู้หรอได้โอไม่มาโอเคมาเนาะไอ้เช่นมึงจองไปไหม
ติดต่อเขาหรือเปล่า เนี่ยก็บรรยากาศครับ
ฮะมึงจองไปไหม
นี่ครับ คนที่จะกระโดดน้ำของเราสูบไป ยอดแล้ว
ดำปิดอ่ะ
ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายตอนกระโดดน้ำเนาะโอเคไป ก็ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับก็ เราไม่มีแพ้เล่นนะครับ
เราไม่มีแพ้เล่นนะ ไม่มีแพ้เล่นนะแพ้เล่นแพ้เล่นแพ้เล่น
ก็ ก็ดีนะก็ดี ไม่มีแพ้เล่นครับ
<laughs> เนาะ
เป็นไงครับไปกระโดดน้ำยัง
วันวันนี้ยังไม่ได้กระโดดน้ำนะครับ ดูดูจากสถานการณ์แล้วแพน่าจะเต็มอะ
แพ้เต็ม
แพสามร้อยแพเนี่ยเต็มคนอ่ะโอ้โห
แต่แต่แต่คนแต่คนมาทีหลัง
คนมาทีหลังได้ก่อนอ่ะ
ได้ก่อน
แบบแบบนี้ก็แย่นะดูดูดูเหงื่อดิอยากเล่นน้ำจะตายอยู่แล้วแบบดูเหงื่อดิดูดูดูแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ดูการแต่งตัวกะมาเล่นน้ำมันเนี่ย
อดกระโดดเลย
อะไรก็ไม่รู้
อดเล่นเลย
แบบอดเล่นเลยวันนี้
แพ้เต็ม
แพเต็ม
คนมาก่อนคนมาหลัง
คนมาหลังได้ก่อน
ได้ก่อนคนมาก่อน
คนมาก่อนได้หลังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย โอเค ยังยังไม่กระโดดเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้กระโดดน้ำเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
แต่แต่สจเช่อยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะมีเดี๋ยววันนี้จะมีช็อตกระโดดน้ำนะ
สจเช่นะ โอเคโกบพบนี่ครับวัยรุ่นอเมริกา
ว่ามาทำคอนเทนต์กระโดดน้ำมานี่ที่ที่นี่ก็
ได้เวลาแล้วใช่ไหม
ที่นี่ก็ที่ทุ่งกุลานะวันนี้คอนเทนต์กระโดดน้ำมา
ได้เวลากระโดดแล้วชี้ด้วยชี้กระโดดตรงไหน
กระโดดตรงนี้ครับ
อ่าโอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้โหไปกระโดดเลย โกพบ เออ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็สดชื่นดีนะฮะ
เป้าหมายสำเร็จแล้วใช่ไหม
เป้าหมายสำเร็จแล้วครับ
โอเค เหลือเหลือเหลือสอเชษนะสอเชษ
มาโชว์ท่าแบบบ้านๆนะปัญญาอ่อนนะมัน
จะลงจะ
จะลงแบบโชว์แบบหัวทิ่มเลย
โอ้ไหนโชว์หน่อยหันไปหันไป
ไอ้เชิดลบ
อันนี้พบกับสจนะครับ
เออสจเชษ
สจ
ต่อจอหน้าครับต่อจอหน้าหีครับ
ไออีกรอบ คืนนี้
ที่ไหนครับที่ไหน
ตะวันแดง
เออตะวันแดง
ซ้าย
เออ
ไปจาบาก็ได้
ยอดเลย กินอะไรครับ กินอะไร อร่อยเฉยนะ อร่อยเฉยเลย แหมครับนี่
มามามา
ทีมชาติของเรา ครับ อร่อยเป็นไงสนุกไหมครับวันนี้ ยอด ยอด เป็นไงครับวันนี้
สนุกมากเพิ่งได้นั่งแพ
สนุก อ๋อ
นั่งแพก็มาเช่าต่อจาก
โอเค เออเป็นไงบ้างครับ
ถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย
งั้นงั้นค่ะ
งั้นอีก
ผิดหวัง
แหมได้เล่นน้ำแล้ว
ผิดหวังที่ไม่ใช่ไทยตัวเอง
แต่ก็ไม่หมดหวัง
นี่นะนี่ น้ำเข็งน้ำเข็ง เข็งเข็งเข็ง อืม นี่ครับ เสียของเราครับเสียเสียกล้องครับ ดำน้ำไปแล้ว
เมื่อกี้กินไปแล้วอีกอึกหนึ่งเมื่อกี้ เต็มปอดเลยเมื่อกี้
พูดด้วยมาดูกันว่าวันนี้เราจะถีบจะถีบแกไม่รู้หรอก
มาดูมัน
มันแกไม่รู้เลยแกไม่รู้จริงๆ
มาดูมาดูกันว่าวันนี้เราจะถีบคนลงน้ำ
จะตกไหมว่าจะตกไหม
จะตกไหม
ทำขาให้เหมือนนะทำขาเหมือนนะ สัมภาษณ์สัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างสนุกไหมครับ
ร้อนค่ะ
อ๋อร้อนอ๋อมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ไม่รู้จำไม่ได้
เที่ยงใช่ไหม มาตั้งแต่เที่ยงเนาะเพิ่งได้นั่งใช่ไหมเนี่ย ตายไว้แล้ว เออ สอจอสอจอ แหม สุดยอดเลยดูบรรยากาศคนเยอะมาก
ไหนที่อะไรดิอิง
ครับ คนไม่อาบน้ำก็มาอาบที่ <laughs> ที่ไหนนี่ มาอาบที่ทุ่งกุลาครับคนไม่อาบน้ำสจเชษ แล้วก็หลานของเขา ตามคำขอตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะ
สจครับ
สจเชษ จะกระโดดน้ำใช่ไหม อืม ขึ้นไม่ได้ครับ จะกระโดดน้ำมั้ง
ใช่ครับ
โอเค ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นผิดข้างหรือเปล่าวะ
ขึ้นขึ้นบันไดผิดสจขึ้นบันไดผิด เออ ทักทายด้วยว่าจะกระโดด
วันนี้มาอยู่กับสจนะครับ
จะทำอะไรครับ
สจ หลังถนน
โอ้จะมาทำอะไร
จะมาโชว์การตีลังกา
โอ้ สุดยอดเลย
พบพบพบบางเลนกล้องพบบางเลน
มองไม่เห็นว่ะ
บางเลนกล้อง มีนุ่นมีนุ่นออกมามีนุ่น
พร้อมยังพร้อมยังบอกด้วย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเนาะนับด้วยนับด้วย
สจ
เนี่ยครับน้ำน้ำ ไปฮะ กระเด็นเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง